โค้ชรบกวนขอคำแนะนำหน่อยครับ ควรปรับปรุงแผนการลงทุน Provident Fund ยังไงดีให้เหมาะสม โดยส่วนตัวรับความเสี่ยงได้สูงครับ มีให้เลือก สี่ แบบ กองทุนหุ้นไทย ทองคำ ตราสารหนี้ระยะสั้น ตราสารหนี้ระยะยาว ตอนนี้ผมลงหุ้น สามสิบ ทอง สามสิบ ตราสารหนี้ระยะยาว สี่สิบ อยากได้ความรู้ว่ากองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นกับระยะยาวแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ กองทุนตราสารหนี้ระยะยาวนะฮะ เอาตราสารหนี้ก่อน ตราสารหนี้มันก็เหมือนกับการกู้ยืมเงินนั่นแหละครับนะ เราซื้อตราสารเราก็เหมือนกับการให้เขากู้ยืมเงิน ตราสารหนี้ระยะยาวก็คือให้กู้ยาว ตราสารหนี้ระยะสั้นก็ให้กู้สั้นนะ ก็อาจจะเป็นพันธบัตรอายุระยะสั้นๆนะ หุ้นกู้อายุระยะสั้นๆนี่คือตราสารหนี้ระยะสั้น สั้นยาวดูยังไงก็วัดจากหนึ่งปี ถ้าซื้อพันธบัตรที่มีอายุเหลืออยู่หนึ่งปีหรือไม่ถึงดี หรือหุ้นกู้ที่ไม่ถึงหนึ่งปีนะฮะ อันนี้ก็เรียกว่าตราสารหนี้ระยะสั้น ถ้าเกินหนึ่งปีเราก็เรียกตราสารหนี้ระยะยาว แล้วอันไหนได้มากกว่าอันไหนเสี่ยงกว่าก็ง่ายๆ ตราสารหนี้ระยะยาวก็เหมือนให้เขายืมเงินไปยาวๆ เพื่อนมาขอยืมเงินเราแล้วบอกว่าเฮ้ยขอยืมตังค์หน่อย ยืมนานไหม ไม่นานปีเดียว <laughs> ปีเดียวเรียกนานสินะ เสี่ยงไหม กับเพื่อนอีกคนหนึ่งยืมเงินหน่อยพรุ่งนี้คืน เห็นไหม กู้สั้นมันก็ดูเสี่ยงน้อยกว่านะเพราะฉะนั้นอัตราผลตอบแทนก็เรียกเก็บดอกเบี้ยกันต่ำกว่า ถ้ากู้ยาวเฮ้ยเสี่ยงถูกไหมอ่าเราก็ต้องคิดอัตราผลตอบแทนหรือคิดดอกเบี้ยแพงหน่อย เพราะเอาไปยาว ไม่รู้มันเอาแล้วมันเอาไปเลยหรือเปล่า แล้วมันไม่กลับมาหรือเปล่านะครับอ่าเพราะฉะนั้นตราสารหนี้กับระยะยาวกับระยะสั้นก็แตกต่างกันด้วยประการฉะนี้นะส่วนแผนของคุณที่บอกว่าเสี่ยงนะก็คุณใส่หุ้นไปสามสิบนะใส่ทองได้ใส่ทองไปสามสิบนะก็ถือว่าอยู่ในสินทรัพย์ผันผวนประมาณหนึ่งจริงๆหุ้นสามสิบก็ไม่ได้ถือว่าเสี่ยงมากหรอกนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่อ่ะถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังดีต่อใจนะขึ้นลงประมาณนี้ไม่หัวใจวายนะฮะก็ถือว่าโอเค